างปากกาและปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง มาดูที่หน้ากระดานนะคะ โจทย์ปัญหา การบวกลบคูณหารระคนนะคะ ข้อนี้โจทย์บอกว่าครูมีเชือก สิบสอง เศษสามส่วนห้าเมตรใช่ไหมคะ แล้วก็นำไปตัดให้นักเรียน ห้า คน คนละหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าเมตรใช่ไหม และโจทย์ถามว่าอะไรคะ
ครูเหลือเชือกยาว
อ่ะก็คือครูเหลือเชือกยาวกี่เมตรนะคะ เราก็เลยเขียนตรงวิธีคิดนะคะ เป็นแผนภาพบาร์โมเดลของเรานะคะ อันนี้แท่งยาวๆตรงนี้นะคะก็คือเชือกนะคะ เชือกเนี่ยยาว สิบสอง เศษสามส่วนห้าเมตรนะคะ แล้วก็นำไปแบ่งให้นักเรียน ห้า คนใช่ไหมคะ คนละเท่าไหร่คะ คนละหนึ่งเศษสี่ส่วนห้าเมตร ถ้าเราอยากจะรู้ว่าครูเหลือเชือกกี่เมตร เราต้องหาอะไรก่อนคะ หาอะไรก่อนคะปห้า หา หาอะไร หาเชือกว่าอะไรคะ อ่ะ ให้นักเรียนไปทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราจะมาหาว่านักเรียนทั้งห้าคนเนี่ยได้เชือกไปทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วเราก็เอามาทำอะไรกันคะ เอามา ลบกับเชือกทั้งหมดที่คุณครูมีอยู่ ก็จะรู้ว่าคุณครูเหลือเชือกอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ถูกไหม มองภาพออกไหมคะ อ่ามองออกอยู่เนาะ อ่ะทีนี้เราก็มาหา ตรงวิธีทำนะคะ สองบรรทัดแรก เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ นี่ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สาม สามบรรทัดแรกใช่ไหมคะ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ทีนี้เราก็จะมาหาก่อนว่าให้นักเรียนไปทั้งหมดเท่าไหร่ เอาอะไรมาคูณกันคะ เอา เอาห้าไปคูณอะไร อ่ะหนึ่งเศษสี่ส่วนห้า เดี๋ยวคุณครูจะพาแปลงตรงนี้ให้เป็นอะไรก่อนคะ อ่ะให้เป็นเศษเกินนะคะ เขียนตัวส่วนลงไปก่อนก็คือเลขห้าใช่ไหมคะ ทีนี้เอาห้าไปคูณอะไรคะ ห้าคูณหนึ่งได้ ห้าบวกสี่ได้ เก้า ก็จะเป็นเศษเก้าส่วนห้าใช่ไหมคะ อ่ะคุณครูจะเอาตรงนี้ลงมาตรงนี้เลยนะ ก็จะได้เศษเก้าส่วนห้า นักเรียนดูซิมีอะไรสามารถหารได้ทั้งเศษและส่วนไหมคะ การคูณเศษส่วน อะไรหารได้คะ ห้า เอาอะไรมาหาร เอาห้ามาหารนะคะ เท่าสุดคูณไหมห้า ห้าคูณอะไรเท่ากับห้า หนึ่ง ก็คือห้าหารห้าเท่ากับหนึ่ง ถ้าตัวเลขเดียวกันจะหารกันได้เท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ตัดกันเหลือหนึ่ง ทีนี้ให้นักเรียนไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ เหลืออะไร เหลือหนึ่งคูณเก้าได้เก้า แสดงว่าให้นักเรียนไปทั้งหมดเก้าเมตรค่ะ นักเรียนห้าคนนี่ได้ไปทั้งหมดเก้าเมตร คุณครูนี่มีเชือกอยู่สิบสองเศษสามส่วนห้าเมตรใช่ไหมคะ ทีนี้โจทย์ก็เลยถามว่าครูเหลือเชือกอยู่เท่าไหร่ เอาอะไรมาลบกันคะ เอา เอาอะไรขึ้นก่อน เอาสิบสองเพราะว่าสิบสองเยอะกว่าใช่ไหมก็คือเชือกยาวๆของคุณครูใช่ไหมคะก็คือสิบสองเศษสามส่วนห้า เอาสิบสองเศษสามส่วนห้ามาลบกับอะไรคะ ลบกับเก้า สิบสอง เศษสามส่วนห้าลบเก้า ก็จะได้เท่ากับ เดี๋ยวนะอันนี้เป็นห้าเดี๋ยวคุณครูเขียนก่อนมัน อันนี้เหลือหนึ่งนะคะ อ่ะเท่ากับ ตรงนี้ เป็นจำนวนคระเราต้องทำอะไรคะ เศษเกินอ่ะเขียนเลขห้าลงไปก่อน ห้าคูณสิบสองได้ หกสิบ หกสิบบวกสามได้ หกสิบสาม หกสิบสามส่วนห้าลบเก้า เก้ามีส่วนเป็นอะไรคะ เก้ามีส่วนเป็นหนึ่งการลบเศษส่วนทำยังไงจำได้ไหมคะ จำได้ไหม การลบเศษส่วนทำยังไงคะ ทำยังไง ใครตอบได้ การลบเศษส่วนต้องทำให้
ส่วนเท่ากัน
ส่วนเท่ากันแล้วก็เอาเศษมา ลบกันส่วนตัวเดิมตรงนี้ถ้าส่วนเป็นหนึ่งกับส่วนเป็นห้าเราก็จะทำให้ส่วนเป็นห้าตัวที่มีส่วนเป็นห้าแล้วไม่ต้องทำอะไรนะคะก็จะได้หกสิบสามส่วนห้า ลบด้วยเศษเก้าส่วนหนึ่งเศษเก้าส่วนหนึ่งหาตัวมาคูณเพื่อให้ส่วนเป็นเก้าเอ้ยเพื่อให้ส่วนเป็นอะไรผู้ผิด เพื่อให้ส่วนเป็นห้าใช่ไหมคะเอาอะไรมาคูณคะ เอาห้ามาคูณทั้งเศษและส่วน เราก็จะได้เท่าไหร่คะนี่ หกสิบสามส่วนห้า ลบด้วยเก้าคูณห้าได้ สี่สิบห้าใช่ไหมคะสี่สิบห้าส่วนห้า หกสิบสามลบด้วยสี่สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ หกสิบสามลบสี่สิบห้าได้เท่าไหร่คะ ตั้งลบดูสิ ได้เท่าไหร่หกสิบสามลบด้วยสี่สิบห้าได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่หกสิบสามลบสี่สิบห้า
เท่ากับสิบสี่
เท่ากับเท่าไหร่ ใช่เหรอ หกสิบสามลบสี่สิบห้าได้สิบสี่เหรอคะ สามลบห้าได้ไหมคะ ไม่ได้ไปยืมจากหกมาหกเหลือห้าสามกลายเป็นสิบสามสิบสามลบด้วยห้าเหลือเท่าไหร่
สามลบด้วยห้าเหลือ
เหลือแปด ห้าลบด้วยสี่เหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่คะได้สิบแปดส่วน ห้าทีนี้สิบแปดส่วนห้าเอามาแปลงให้เป็น จำนวนคระเขียนเลขห้าลงไปก่อนเอาห้าไปหารสิบแปดห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงสิบแปดแต่ไม่เกินสิบแปดคะ ห้าอะไร ห้าสามสิบห้านับต่อสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดได้สามเศษสามส่วนห้าเมตร อันนี้ก็คือเชือกที่คุณครูเหลืออยู่นะคะ เหลือเท่าไหร่ เหลือสามเศษสามส่วนห้าเมตรนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบสามเศษสามส่วนห้าเมตร อ่ะ เขียนลงไปก่อนค่ะ ข้อนี้มีใครงงไหมคะ งงไหม ถ้านักเรียนทำบวกลบเศษส่วนได้แล้วก็จะทำอันนี้ได้นะคะ